สวัสดีครับวันนี้มาปล่อยรถกับของพี่เล็กกับพี่โจนะครับผมเป็น X Series Hi-Lander ตอนนี้เรารอถ่ายรูปอยู่ระหว่างรอถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไรนะครับและสัญญาผ่านยากหรือเปล่าเรามีบริการถึงที่ไหมไปกันเลย สวัสดีครับพี่เล็กพี่โจครับสวัสดีครับวันนี้มารับรถแล้วยินดีด้วยนะครับผมนะครับโบทจะขออนุญาตสัมภาษณ์บอกเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงนะครับว่าเรามีไฟแนนซ์เซ็นสัญญาถึงที่เลยไหมครับ
ใช่ครับ
ถึงที่เลยแล้วก็วันไปดูรถเราไปดูที่สายสี่เนาะ
ครับผม
ครับโบ๊ทดูแลเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อดูแลดีมากครับ
<laughs> พี่โจกับพี่เล็กก็น่ารักมากเช่นกันนะครับผมแล้วก็สัญญาไฟแนนซ์เอกสารยุ่งยากไหมครับพี่
<laughs> ครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับก็ออกง่ายแล้วก็ตามโปรที่เสนอมาเลยไม่ได้ยากอย่างที่คิด
นะครับ ใช่
ครับ
คันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษได้รับส่วนลด 10,000 บาทนะครับผมโบ๊ทดูแลให้นะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับที่อุดหนุนแล้วให้โบ๊ทดูแลเรื่องรถนะครับขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูแลพี่เล็กกับพี่โจต่อนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าถ่ายรูปด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายคู่นะครับถ่ายคู่กันนะ ฮัลโหลฮัลโหลนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการส่งมอบรถนะครับผมนะครับยินดีด้วยวันนี้แต่งตัว ทั้งหล่อและทั้งสวยทั้งคู่เลยนะครับ ดีใจกับพี่เขามากเลยนะเพราะว่า เคสเนี่ยครับลูกค้าขายข้าวหลามนะครับแล้วก็ขายอยู่ที่นครชัยศรีนะครับเป็นค้าขายนะครับซึ่งออกรถตัวเกือบล้านเนาะนะครับเรียกได้ว่าแบบขยันมากแล้วพี่โจก็กำลังสอบเป็นทนายด้วยนะครับตอนแรกสนใจเป็น X Series นะครับตัวเตี้ยนะครับโบก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าเป็นตัวสูงไหมพี่เล็กได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อดีนะครับในการรักภรรยามากๆนะครับผมแล้วก็ตามใจเมีย โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับผม โอเคครับก็ขอให้พี่เล็กกับพี่โจนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับถ้าย้อนกลับมาดูคลิปนี้หรือพี่ๆคนไหนนะครับสนใจออกรถอีซูซุก็อย่าลืมโบ๊ทนะครับกับโปรโมชั่นนะครับ X Series คันข้างหลังนี้นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับถ้าพิเศษพี่ๆคนไหนสนใจนะครับโบ๊ทดูเป็นเงื่อนไข 79,000 บาทให้ได้นะครับ คนไหนสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 0943214664 นะครับแล้วเจอกับโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นอีซูซุแต่งครบจบในที่เดียวครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ